ดีจ้า ทุกคนเด้อด้วยกันบ่เนาะไปออก้
โอ ย ดังละหายเลยแม่อุดร
ต่างประเทศ
เสียไปไสมาห้องก็มาบอกหมู่
เอ้ย
ได้ค่าข้องวดหัน
ได้คักตัว
เออ
ได้คักแน่
ออกตัวใดก็
ห้วยบังหันบอก
เออ
ก็ยังว่าจับกบสองตัวข้างบนอย่างเดียวก็ยังบอกอยู่ ตีเอาทำแม่ว่าสัตัว
ตีตัวใดวะหัน
ก็เก้าสองอ่ะดิเก้าสองสองเก้าอันนี้
โอ้คือคักแท
จับข้างบนน่ะคือคักแท้ล่ะมัน
้ว่าเด้ เออเออ
สองโตวขึ้นคักคักกันยังเอาว่าได้อยู่บ่
นั่น
จะมาคักแท้สิจังไดอีกมันบอก
เอองวดนี้ฝันไป
เออ เมื่อนี้ก็ฝันแล้ว โอ้ยเจ็บตนเจ็บตัวหลายกันยังบ่
เอาเป็นหยังหั่นนี่
คันมันเจ็บตนเจ็บตัวนั่นเด็กมันสิเข้ากันยังวะไปสิไปขายของน่ะ
อืม
บาดนี้ตื่นขึ้นมาบาดคือเจ็บตนแท้เนาะเขาใหญ่คักๆว่าซั่นว่าแต่ไหนไรนั่นนั่นนั่นว่าแต่เว้าหาวแต่มันสิเข้ามาแล้วนะ
เออ เอาไปเอาต่อเลยบัดนี้
มาในรถห้วยเก็บคิงเอามึงออกคักๆบาดนี้หวยใหญ่ว่าซั่นเด้ทุ่มมาใส่หวยใหญ่พุ่นน่ะ เป็นหยังมันแต่ต่างประเทศสามโตพุ่นน่ะบ่ได้กลับเลย
เอาตัวใด
ห้าศูนย์เก้าอันนี้
ห้าศูนย์เก้า
แม่น
โอ้แม่ปล่อยตัวนี้ล่ะ
แม่นปล่อยหวยใหญ่ตัวนั้นแม่น
ไปออกตามเล่า ไปออกเล่าเสย
ออกลาวเสย
มันก็บ่แน่ดอกมันสิมาได้อืมห้าศูนย์เก้า
สามโตพุ่นเด้ แม่นก็ยังว่า
อืมบัดนี้ฝันอีกปะ
บ้านนี้ก็บ่ได้ฝันดอก ไปอันขายของเนาะ
อืม
มีผู้หนึ่งน่ะบ่เคยซื้อของนำจักกะเทีย
เออ
ไปขายยามใดก็บ่ซื้อจักเทีย
อืม
สูงรถไปย่างไปนำทางบ้านนี่รถแล่นมาตาตีตาสั้นมา
อืม
แม่แม่แม่ว่าซั่นจอดจอดเพิ่นว่าเอ้าจอดอีหยังผมสิซื้อเพิ่นว่า ผมบ่เคยซื้อแม่จักเทียมานี่ล่ะผมสิซื้อแม่
อืม
ให้แม่น่ะได้รางวัลที่หนึ่งเด้อเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าเว้าจังซี่ล่ะเอาคือวาจั่งซั่นน่ะบาด
นั่น ว่า
อีหลีว่าซั่นผู้มาซื้อหน้าแดงหน้าแดงจึงครึ่งมาให้เฮาอะนะ
อืม
เจ้านั่นให้เจ้าได้รางวัลที่หนึ่งเด้อให้ผมสิซื้อนำเพิ่นว่า
อืม
เอาสิซื้อหยังผมสิซื้อทั่วนำแม่น่ะ
อืม
แต่ว่าเอาให้ลูกเป็นหยังได้รางวัลที่หนึ่งบ่ผมสิให้แม่เอาเพิ่นว่า
อืมโตอะไรหั่นนี่
ให้แม่เอาเด้อคักๆเด้อเพิ่นว่า อันเพิ่นว่าเพิ่นมีรางวัลร้อยหนึ่งก็มาเหมาอันนั้นแม่น่ะแหม
อืม อืม
มาบ่เคยซื้อจักเที่ยเด้ก็มาเหมาของแม่น่ะ แม่ก็เลยไปเบิ่งเงินร้อยนั่นมันแปลก
เพิ่นให้
เบิ่งเงินร้อยนั่นโดเป็นเก้าแปดแปดร้อยนั่นยังมาย้ำให้แม่ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้าแม่เอ้ยว่าซั่นย้ำอยู่ซั่นน่ะแต่ว่าเลขเลขแม่ก็ยังบ่ถิ่มเด้เก้าศูนย์ห้ายังบ่ห้าศูนย์เก้ายังบ่ถิ่ม
แม่สิเอาตัวใด ห้าศูนย์เก้าเอาคือเก่า
เอาคือเก่า
แล้วก็ตัวใดอีก
กะบัดนี้เก้าแปดแปด
เก้าแปดแปดสองตัวเด้แม่
แม่น สองตัวทั้งนี้เก้าแปดแปดทั้งนี้นะมันสิเป็นสองสามเด้อตัวใหม่นี่ ตัวใหม่พี่แหมตัวนั้นมันสิเป็นสี่เจ็ดตัวหาศูนย์เก้ามันสิเป็นสี่เจ็ด
อืม
ตัวใหม่นี่มันสิเป็นสองสามไม่ซ้ำนั่นน่ะ
ทำนี่เนาะค่ะ
แม่นไม่ซ้ำนั่นน่ะมาตัวอันนี้ทำนี่ล่ะ
แต่ว่าหัน ไปลาวแล้วสามตัว
ไปลาวแล้วสามตัวแต่ว่าแม่ก็ย่านมันมาอีกนะมันเจ็บคิง
แม่บ่ได้ปล่อยลาวเนาะมื้อนั้น มาได้เด้มันคนละเลข
เออมันคนละเลขแม่ก็ย่านมันมาอีก
ค่ะยานย้อนอีกเนาะ
แม่นย่านมันย้อนหลังมาอีกอะนะ
อืม
ก็ตัวแม่บอกไปที่แรกน่ะมันซื้อบ่ได้แล้วล่ะ
อืมตัวใดอันละแม่
ห้าศูนย์เก้าน่ะ
อันไปเลยติ
อ่านไปได้ไปหาดาตาตีกับบ่มี
อื
ก็จังว่าแม่ได้เอาตัวร่องนี่ให้นะ
ม อืม
เออ
ตัวเขาถ่วงนี่รางวัลที่หนึ่งนี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
ไปหาลอตเตอรี่บ่มีแล้วแม่ว่าซะ
เอาใหม่เอาใหม่
แพงไหนก็บ่มีได้แม่เลขหาศูนย์เก้าแม่น่ะว่า
ใส่ใส่เบอร์นำค่ะ
อืม
ซั่น
โอ้
เขาว่าน่ะ
เอฟ ซี แม่ว่าว่าจังไดก็
แม่น ห้าศูนย์เก้าแม่นั่นไปหาไสก็บ่มีแล้วว่าซั่น
โอ้ขายดีแท้
ขายดีมันเบิดว่าซั่นลอตเตอรี่น่ะ
อืม รางวัลที่หนึ่งนี่บ่
แม่น
นำใช้ก็บ่พอแล้ว
น้ำใสก็บ่พอเพิ่นว่ามันมันเบิด
อืม
ลอตเตอรี่น่ะก็จังว่านี่ล่ะเอาตัวที่สองนี่คันมันเบิดก็เอาตัวที่สองไปนำ
มันดัง ตัวใดก็
เก้าแปดแปด
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นะแม่งวดนี้
ก็สิร้อยคือเก้าหั่นน่ะน้อยเบิดหั่นน่ะในนี่น่ะแต่ว่าแม่ก็มั่นใจอยู่มันไปออกแล้วอาจจะมาไงก็ได้เห็นบ่
อืม
มันบ่แน่นอน
ค่ะ
มันของบ่มีฮากนะมันต้องมาล่ะแม่ว่าน่ะข้าบ่ต้องค่าฟ้าหรอกมันต้องมา
บ่แน่เด้ มื้อนี้แม่ก็ได้มาว่าซิ <laughs>
มื้อนี้แม่ก็ได้มา ไปซื้อของจังไรก็บ่มี
เออแม่ขายขายอยู่โซนใดค่ะ
ขายอยู่โซนพุ่นนะแถวทางบ้านแม่พุ่นนะจ้ะ
ค่ะ
เออ
ไปเห็นก็อุดหนุนเนาะขายหยังแม่อุดร
ขายถั่วขายผีเอ้ยขายมันก็บ่มีขาดตลาดเลยค่ะ
เออมันอีหยังขาดตลาด
มันแก้วถั่วลิส้
โอ
ง
ยบอกว่า
ขาดตลาด
อืม
ตัวแม่อุดรมักตัวใดครับ
ก็มักสองหางเลยแหม
มักสองหาง
แม่นก็มักห้าศูนย์เก้านำก็มักเก้าแปดแปดนี่ละ
ครับ
แต่ว่าห้าศูนย์เก้านั่นแม่ก็มักแห้งๆมันหันจนร้อยเปอร์เซ็นต์มันไปออกลาวแหมจังว่า
เป็นด้อยเลยบ่แม่
เป็นร้อยเลย
จ่ายครึ่งก็เอาบ่แม่
ได้เครื่องก็เอาเออนั่นน่ะสองตัวก็มีเองสั่นน่ะมีสองสามกับสี่เกตเลขสองตัวน่ะ
อืม
สองสามกับสี่เกต
ได้มาจากไหนก่อนครับแม่นี่ย้ำนะครับ
อันนี้น่ะบ้าอันพวกเจ้าของนี่นะฝันนี่ล่ะเมื่อวานเมื่อวานไปขายของน่ะก็ง่วงง่วง
ครับ
โดยไปเว้ากับอันลูกอันที่มาซื้อของนำน่ะ
อืม
รับเลยรับแต่ว่าเว้าเรื่องเลขอะนะ
อืม
เจี๊ยบอยากอายเขาว่านี่ว้ายไปรับเพิ่นปาน
อ่า
มันสิถือกว่าแม่กันแนวนี้
เออ มันสิถูกกันนะ
เถิกอีหลีบ่แม่
ก็ถูกอีหลีตัวเนาะ มันจั่งได้มานี่แหม ย่าจั่งเอามานี่แหม
ครับ
อืม
ย่าจั่งไปนำมานี่แหม บ่ให้ขายของเลย
อืม
ของไปซื้อก็บ่มีสิเอามาขายน่ะ มันเบิด
โอ้ ปกติสิบ่ได้มาบอกหมู่ดอก
แม่นปกติสิบ่ได้มาบอกเออ
ขายของบ่เบิด อืม มื้อนี้เป็นจั่งไดเบิดก่อนกำหนด
เบิดก่อนกำหนดเลย
โอ้ ขายดีคัก
ถั่วก็บ่มีแหม
เกลี้ยงเบิดซุแนว
มันก็บ่มีแหม เบิดซุแนวดอกบ่ได้
แม่อุดรเพิ่นไปเป็นเจ้แล้วพี่น้องก็เลยบ่ค่อยเห็น
<laughs> สาธุ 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 สมพรปากให้เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อันสนับสนุนแหน่เด้อ
ไปขายแถวใดค่ะ เพื่ออุดหนุน
แถว บ้านแมดนี่ล่ะจ้า
โอเค ขายทุกอย่างเนาะ
ขายทุกอย่างนั่นล่ะจ้า มื้อเช้าก็ขายปิ้งไก่ให้เพิ่นไปใส่บาตร
มีฮอดปิ้งไก่บัดนี้พี่น้อง
แม่น ขายฮอดมีกะทิ
โอ้
เอาซุอย่างตั่วหนิ
เอาทุกอย่างสิขวางหน้าว่าซั่นซะเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ด
ย
<laughs>
<laughs> สร้างว่าแต่บัดนี้
โอ้ยกินจากหัวเฮ็ดบ่เป็นเด้
เออเอายกให้แน่แม่
ก็เงิดอยู่ได้ล่ะเฮ็ดบ่เป็นก็คือได้อันนี้อยู่ก็ยังว่า
เออยกให้แน่ เอานี่บ่ เฮ็ดบ่เป็นคือ
พี่น้องเอ้
เอาเอาอันงามๆ
ได้เป็นเนาะ
ยกินบ่
นี่แม่
บัดนี้
กินบ่แซ่บก็อภัยให้แหน่เด้อเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นก็
อันนี้ขยาย
อืม
เอออ่ะเออจังแผ่นใหญ่
จักแซ่บบ่แซ่บก็บ่ฮู้นำเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เฮ็ดไปขายนั่นน่ะอุดหนุนนำแหน่
ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเนาะแม่
ไว้
ค่ะ
เนาะ
แซ่บบ่แม่แซ่บบ่
แซ่บแต่เจ้าของแหล้วผู้อื่นแซ่บแล้วบ่ว่า
แซ่บ
แต่ว่าแอมเมียนซื้อมากินน่ะแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บ
น่ะเออ
คันขายหมดซุมื้อแสดงว่าแซ่บแม่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม แสดงว่าแซ่บนี่บัดนี้
แสดงว่าแซ่บ
จ้า
เอา
อืม
อยู่ในกระดาษนั่นตัวใดตัวมักตัวชอบครับแม่
แต่มาก็ชอบกันนี่นะนี่นี่นี่เนี่ยเบิดนี่นะนี่นี่ตัวใดซื้อได้ก็ซื้อเพิ่นอัดเพิ่นอันบ่มีก็ให้ซื้อให้ได้
ให้ซื้อให้ได้แม่นบ่แม่
แม่นตัวใดมันเต็มก็ซื้อให้ได้
สิบหกกุมภาพันธ์ หกเก้า จ้า แนวทางจากแม่อุดร
ซื้อให้ได้เด้อ
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางของแม่อุดรก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกะผ่านท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ